สวัสดีครับวันนี้กับผมนายยิมนะครับวันนี้ผมมีอาชาเลนช์ชาเลนช์นึงที่จะมาเล่นกับเพื่อนเพื่อนฟิลิปปินส์นะโดยการให้ทานมาม่าเผ็ดนะซึ่งเขาเคลมว่ามาม่าตัวเนี้ยเผ็ดที่สุดในโลกนะเป็นมาม่าของมาเลเซียนะครับอ่าชิคชิคเก้นโกสเปเปอร์นะฮะเป็นมาม่าที่เขาเคลมว่าเผ็ดที่สุดในโลกนี่สกอร์วิวถึงกันหนึ่งล้านเลยทีเดียว หน่วยวัดความเผ็ดนะครับเขาเรียกสกอร์วิวเดี๋ยวลองมาดูกันว่าฟิลิปปินส์จะทนได้ไหมครับ Hi good evening everyone. อ่าโอเค so right now um the game คือเกมนี้เป็นเกมทานให้หมดนะครับใครทานหมดก่อนคนแรกนี่เลยครับของสมนาคุณจากยิมนะครับก็คือได้500บาทนี่แบงก์จริงนะฮะไม่ใช่แบงค์การมครับผมบอกก่อนบอกก่อนโอเค so who will eat finish first Really? Yeah. I you will give five hundred. Yeah, Ching -a. for Ching a winner. Yeah. Is that fake? I yeah. That it's no. It's nah, real. It's true. Oh, okay, I want to hold. Yeah. Okay, Okay. okay, okay. Are you ready, everyone? Okay, Are you want okay. to fight? Yeah. Okay. Five, four, Wait, three, <laughs> two, one. Now. oh she's <laughs> <sweet but laughs> <a psycho. laughs> i call it like what she's right you messing with your head Oh, she's sweet but and